สวัสดีจ้าทุกคน คลิปนี้ Luan จะพาทุกคนมาเปลี่ยนกระถางต้นหม่อนนะจ๊ะ ต้นหม่อนหรือว่า ต้นมัลเบอรี่นะจ๊ะ ภาษาลาวเขาเรียกว่าต้นม่อนนะจ๊ะ ต้นม่อนจ้ะทุกคนจ้านี่จ้ะ ต้นหม่อนนี้ก็ มัลเบอรี่นี้ก็เอามาจากเมืองไทยนะจ๊ะทุกคน ตอนเอามาจากเมืองไทยนี้ก็ ต้นเขาไม่ค่อยใหญ่จ้ะ ต้นเล็กๆเนาะจ้ะเนาะ แต่ปีนี้หม่อนก็จะแตกกอไปเยอะเลยจ้ะ ต้นก็สูงขึ้นนะจ๊ะ ใบเขาก็สมบูรณ์ดีนะจ๊ะ แต่พอดีปีนี้อากาศก็ บางช่วงก็อากาศ อากาศดีนะจ๊ะ บางช่วงก็อากาศหนาวก็เลยทำให้ ลูกหม่อนเจริญเติบโตไม่ค่อยเต็มที่จ้ะ ปกติต้นหม่อนแต่ละปีนะจ๊ะ ปีที่แล้วเขาจะมีลูกใหญ่มากเลยจ้ะ แต่ปีนี้เขาก็ลูกดกนะจ๊ะ แต่ลูกเขาดูท่าทางไม่ค่อยจะ สมบูรณ์จ้ะ Luan ก็เลยตัดสินใจว่าเออเราก็ควรจะเปลี่ยนกระถางใบใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ให้เขาแล้วก็เปลี่ยนปุ๋ยให้เขาด้วยจ้ะ นี่จ้ะลูกเขายังไม่สุกเต็มที่นะจ๊ะ อืมจ้ะแต่ใบเขาก็สมบูรณ์ดีจ้า บางกิ่งก็ลูกเขาก็ยังไม่สุกนะจ๊ะทุกคน นี่จ้ะ ต้นหม่อนที่ในปลูกไว้ในกระถางนะจ๊ะ ก็ได้ มีลูกให้ได้กินเหมือนกันนะจ๊ะทุกคน นี่จ้ะ อืม เดี๋ยว Luan ก็จะเปลี่ยนกระจากกระถางใบนั้นแล้วก็มาใส่ใบนี้นะจ๊ะทุกคน หลังจากที่ Luan เปลี่ยนกระถางต้น มัลเบอรี่หรือว่าต้นหม่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะทุกคน นี่จ้ะ ต้นไม้ หลายๆชนิดนะจ๊ะที่ Luan ได้ การมีการเปลี่ยนกระถาง แล้วก็ พรวนดินบ้างนะจ๊ะ เดี๋ยว Luan จะให้ทุกคนได้ดูจากตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ นี่จ้ะอันนี้ดอกเขาก็ขึ้นมาทุกปีจ้ะ หอมมากเลยจ้ะทุกคน สีขาวหอมเหมือนน้ำผึ้งนะจ๊ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็เป็นของปีหลายๆปีนะจ๊ะถึงฤดูกาลเขาก็จะออกดอกเองจ้ะ นี่ก็ต้นสตรอเบอรี่จ้ะปีนี้ลูกไม่ค่อย จะดกเท่าไหร่นะจ๊ะทุกคนสตรอเบอรี่ นี่จ้ะเพิ่ง ออกลูกนิดหน่อยนะจ๊ะ ฝั่งนี้ก็จะมีดอกอีกนะจ๊ะสวยงามจ้ะ อันนี้ก็เป็นต้นทูนนะจ๊ะ ต้นทูน Luan ได้ขยายเมื่อวานนี้จ้ะ นี่ก็ เป็นต้นเดี๋ยวนะ Luan จำไม่ค่อยได้ราสเบอรี่ใช่ ราสเบอรี่แต่ไม่ค่อยจะมีลูกเท่าไหร่นะจ๊ะ ทุกคน อันนี้ก็นี่แหละจ้ะต้นหม่อน มัลเบอรี่ที่ Luan ได้เปลี่ยนกระถางของเมื่อวานเนาะ นี่จ้ะใส่กระถางใบใหญ่จ้ะทุกคน อืม ทุกคนจ้านี่จ้ะ ต้นของเขา ก็มีลูกอยู่นะจ๊ะ อืมนี่จ้ะ มัลเบอรี่ ทางนี้ก็นี่จ้ะ เดี๋ยวนะจ๊ะทุกคน ที่รวนเปลี่ยนกระถางเมื่อวานนะจ๊ะ ก็นี่เลยจ้ะทุกคน ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยจะมี ต้นผักต้นอะไรมากนะจ๊ะทุกคนจ๊ะ ก็รวนเพิ่งก็เมื่อวานก็ได้ เปลี่ยนกระถางทำนู่นทำนี่นิดหน่อยจ้ะ อันนี้ก็ยังไม่ทำเป็นระเบียบเรียบร้อยดีเท่าไหร่หรอกจ้ะ ก็ เลยไว้ซ้อนๆกันไว้นี่ก่อนก่อนนะจ๊ะเนาะ อีกสักระยะหนึ่งก็จะเอาพืชพันธุ์หลายๆอย่างมาปลูกจ้ะทุกคน ก็พาทุกคนมาดูว่า ผักในกระถางที่รวนปลูกช่วงระยะวันเดือนนี้นะจ๊ะมีอะไรบ้างเนาะ อันนี้ก็เป็นผักกินได้จ้ะแต่ไม่รู้ชื่ออะไรนะจ๊ะ นี่จ้ะรวนก็ได้ขยายใส่อันนี้จ้ะอันนี้ปลูกง่ายจ้ะทุกคนปลูกง่าย เกิดง่ายจ้ะ ก็ไม่มีอะไรมากก็ <laughs> นี่แหละจ้ะทุกคนจ้ะพาทุกคนมาดูเนาะ อันนี้รวนก็เสียบเล่นๆหรอกจ้ะปลูกเล่นๆอ่ะสับปะรด จ้ะ อืม อันนี้ก็เป็น อ่าบลูเบอรี่นะจ๊ะต้นบลูเบอรี่ ปีนี้ท่าทางเหมือนไม่มีลูกจ้ะ บรรยากาศต้นไม้ ในกระถางนะจ๊ะนี่ดอกไม้สีนี้สวยจ้ะทุกคน ก็ไม่มีอะไรมากนะจ๊ะพ่อพาทุกคนมาดูมัลเบอรี่ที่เปลี่ยนกระถางของเมื่อวานนะจ๊ะ นี่จ้ะต้นใหญ่มากเลยจ้ะ ให้เขาไม่มีหมดลูกแล้วรวนก็จะตัด เขาบ้างเนาะให้เป็นพุ่มนะจ๊ะ ก็ ขอบคุณมากๆนะจ๊ะทุกคนที่มารับชม ขอบคุณมากๆเลยจ้าสวัสดีนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า